โอ้ ปวดท้องปวดท้องโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ววะ ตรงนี้เลยแล้วกัน โอ๊ย
เหม็นอะไรวะเนี่ย
โอ้ ค่อยโล่งหน่อย
เฮ้ยป้า ทำอะไรของป้าเนี่ย
ก็ขี้ไงล่ะไม่ได้กินหรือไง
ฮะ ป้ามาขี้ตรงนี้ไม่ได้ที่นี่มันที่สาธารณะนะ
ทำไมจะไม่ได้ ก็ฉันปวดขี้ ถ้าไม่ขี้ก็ไล่กางเกงสิวะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ถ้าป้าทำแบบนี้ต้องไปจ่ายค่าปรับกับผมนะ
จ่ายค่าปรับอะไรฉันไม่จ่ายหรอก
ไม่ได้งั้นป้าต้องไปฝ่ายนิติกับผมเลย
มันอะไร ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าเข้ามานะ
เนี่ย
เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ยช่วยหน่อยยามที่นี่จะทำร้ายฉันโอ้ยเจ็บไปหมดแล้วโอ้ยโอ้ยยามทำร้ายยามทำร้าย
หยุดนะป้าหยุด ผมยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยยามทำร้ายฉันเจ็บไปหมดแล้วเจ็บไปหมดแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเคป้าพอ งั้นผมไปก็ได้โอเค
นึกว่าจะแน่
นี่เกิดอะไรขึ้นหรอ
ผู้จัดการครับมีป้าที่ไหนไม่รู้มาอึไว้ตรงนั้นอะเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยอะ
คนแบบเนี้ยต้องเจอฉัน นายไปเถอะ
ครับ
ขอแล้วกัน
เอ้าฉันให้คนส่งอาหารวางของไว้ตรงนี้นี่ อยู่ไหนวะเนี่ย
มองอะไร นี่เป็นของฉันนะ
เดี๋ยวนะป้าฉันสั่งอันนี้ไปอ่ะจะเป็นของป้าได้ยังไง
นี่แกหาว่าฉันขโมยเหรอฮะ
ใช่ป้านั่นแหละขโมย
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ โอ้ยช่วยด้วยจ้าอีนางหมูคนเนี้ยมันทำร้ายฉันโอ้ยเจ็บไปหมดเลยโอ้ยทำร้ายได้แม้กระทั่งคนแก่ใจร้ายใจดำโอ้ยช่วยด้วยเจ็บไปหมดแล้ว
ป้าเป็นอะไรของป้าเนี่ยฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยไม่เอาแล้วก็ได้วะ
ไอ้พวกเด็กโง่ เจอฉันโวยวายแค่เนี้ยก็กลัวจนตัวสั่นละ ไม่ได้เรื่องสักคน <laughs> โอ้ยหวานละเนี่ยอิ่มแล้วเราอิ่มไปหลายมื้อเลย
อีป้านี่ หมู่บ้านฉันต้องไม่มีคนแบบแก คอยดูแล้วกัน ว่าฉันจะจัดการกับแกยังไง
มอไซค์หายไปไหนหมดวะเนี่ย ไม่มีรถสักคันหนึ่งเลยโอ๊ย
อ้าวป้า จะไปไหนหรอ ให้หนูไปส่งป้า
ฉันจะไปหมู่บ้านตรงนู้นน่ะ
ไปดิ เดี๋ยวหนูไปส่ง ขึ้นมาเลย
ใจ
50 บาท
ฮะค่าอะไรยะ
ก็ค่ามาส่งป้าไง50 บาท
ทำไมฉันต้องจ่ายแกด้วย
ก็หนูมาส่งป้าแล้วว่า ป้าก็ต้องจ่ายเงินหนูสิจ๊ะ
ก็แกมาส่งฉันเองฉันไม่จ่ายเอากระเป๋าฉันมา
ไม่ให้ ป้าต้องจ่ายเงินฉันมาก่อน
อ้าวอีเด็กเปรตพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอฮะ
แล้วที่ป้าล่ะ แก่แล้วยังสันดานต่ำขนาดเนี้ย ใครสอนมาไม่ทราบคะ
ดูสิยังมาทำร้ายป้าด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ ป้าทำร้ายร่างกายหนู โอ๊ยแถมยังบังคับให้หนูมาส่งอีก โอ๊ยนี่ป้าเขาตีหนูอีกแล้วค่ะ เจ็บมากเลย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ โอ๊ยเจ็บมากเลยค่ะ โอ๊ยช่วยด้วยค่ะ
โอ๊ยเฮ้ย เฮ้ย
ป้าคนนี้อีกแล้วเหรอ เมื่อวานก็มาขโมยของของฉันไปอ่ะ
เอ้าป้าคนนี้นี่ ที่มาอึสวนหน้าหมู่บ้านอ่ะ
ผมก็เคยมีเรื่องกับป้าคนนี้เหมือนกันเนี่ย
ฉันก็ด้วย ป้าเคยเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้านฉัน
ไอ้พวกเด็กบ้าฉันไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย เอากระเป๋าฉันคืนมา
อยากได้ปะล่ะ ก็เอาเงินมาก่อนสิจ๋า
เอาไป
อะ
ตายอีเด็กเลว
โอ๊ยป้า ไม่ต้องมาก้มหัวขอบคุณฉันหรอกจ้า
ไอเด็กเวรหมู่บ้านเนี่ยไม่ใช่ไอเด็กเร็วๆอย่างพวกแกเนี่ยฉันไม่อยู่แล้ว เชื่อ
ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมานะจ๊ะป้าจ๋า ไปเลย ไปเลย ไปเลย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ